พระธาตุช่อแฮ ถ้าเกิดว่าเรามาจังหวัดแพร่เราก็ต้องมา มากราบสักการะ พระธาตุช่อแฮที่เป็น พระธาตุอะไรอารามหลวงว่าเป็นพระธาตุประจำ
ที่ใหญ่ เออที่ห้าที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดแพร่
ประจำจังหวัดและ อ่าแล้วก็ประจำของคนเกิดปีเสือ นะปีเสือเขาก็จะมาแก้ชงมาอะไรที่นี่
เออ
ใช่ไหมต้องมาไหว้ อันนี้คือหมู่บ้านอะไรนะคะ
เขาเขาจะมีเทศกาลเดือนมีนาเนาะ
หมู่ หมู่บ้านป่าแดงอ่าหมู่บ้านป่าแดงก็จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับพระธาตุช่อแฮ สองข้างทางก็จะเป็น
ทุกปีเขาจะมีงาน
บ้าน ขึ้นทางซ้ายไปทางซ้าย
คือขึ้นลิฟต์นะ
คือถ้าเอารถมาก็พอถึงตรง
ทางขึ้นสองที่
ทางวัดพระธาตุช่อแฮเสร็จก็จะมีทางที่เราจะไปกันที่จอดรถด้านหลัง
ด้านหลังมีลิฟต์ขึ้น
มีลิฟต์ขึ้น
เลี้ยวตามเขาเนี่ย ขายเขาทุกปีเขาจะมีงานนะเนี่ย
อืม
ขายของเต็มถนนเนี่ย
งานก็ต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะเป็นพระพระ วัดประจำจังหวัด
ขอบูรณะ
พาแม่กับอา มาไหว้พระ ธาตุช่อแฮ นี่คือด้านหลังจะมีที่จอดรถแล้วก็มีขายของ เป็นพระพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงอยู่ตำบลช่อแฮ จังหวัดแพร่นี่ทางขึ้นด้านหลัง แล้วก็ทางไปตรงนี้ก็คือสำหรับ ผู้ใหญ่ สำหรับผู้ใหญ่ เดินไม่ไหวก็จะมีลิฟต์ ทางขึ้นลิฟต์ ก็จะอยู่ด้านนี้ ไปเถอะไม่ต้องห่วงนั่นเด็กเขาเดินไปได้
เออ
โอเคลิฟต์ก็บรรจุได้เขาบอกครั้งละไม่เกินสิบคน ชั้นสามนะคะ ขึ้นลิฟต์เสร็จแล้วก็ไปชั้นสาม
ใส่นี่ใครหน่อยอึดอัดเลยนะที่ฟ้านะ
ไปเลย
ตอบเลย ทำบุญสามคนนี่ห้าสิบ
อ่า ใครมาใช้บริการลิฟต์ก็บำรุงรักษาค่าไฟหน่อยนะคะมาถึงปุ๊บแล้ว ออกมาหน้าลิฟต์ก็จะเจอ ขึ้นมาถึงชั้นสามก็จะเป็นตัวของ อ่า ฮาราดาพระธาตุอะไรที่อยู่ในในนี้นะในวิหารเนี่ยเขาเรียกพระธาตุเลยนะ พระธาตุที่เรามากราบไหว้เนี่ย เขาเรียกชื่อพระธาตุช่อแฮเลยใช่ปะ พระธาตุช่อแฮ องค์พระองค์พระธาตุช่อแฮใช่ไหม นี่ อุ้ย จองเหรียญที่ระลึกเถอะ เนี่ย เรามาเจอ พิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นสมโภชร้อยปีพระเจ้าทันใจและพระสิงห์ เนื้อเงินแท้ ติดต่อสอบถามที่นี่ได้เลยนะคะ
แล้วก็จะมีร้านค้าสวัสดิการ อยู่ทางทิศตะวันตกนะตรงหน้า ซุ้มคอนโดพระเจ้าทันใจนะก็ร่วมอนุโมทนาทุกท่านเมื่อสักครู่นี้
มาทำบุญนะ
ที่กองประชาสัมพันธ์แห่งนี้ก็ได้รับเมตตาจิตจากคณะสัตยานายกนิกชนจาก
ท่าน ตอนนี้เขาจะเทศกาลปีใหม่
จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ร่วมบุญด้วยตามที่ศรัทธาร่วมบุญด้วยตามที่ศรัทธาคุณโยมพี่เนาะ
เขาก็จะมีพิธีเห็นไหมพระธาตุ สง่างามสวย
เขียนชื่อนามสกุลด้วยนะจะได้
สวยงาม
ประกาศอนุโมทนาสาธุการให้กับบรรดาผู้มีบุญทุกท่านแล้วก็ มีคุณโยมเมื่อสักครู่นี้จากจังหวัดสมุทรปราการและคุณโยมนายเป็นพุทธศาสนิกชนจาก จังหวัดสมุทรปราการและได้ร่วมบุญเก้าอย่างเก้ามงคลนะก็ขออนุโมทนาโดยร่วมบุญได้ตามที่ศรัทธานะคุณโยมทั้งหลายเนาะเขียนชื่อ นามสกุลของ เจ้าภาพ
ตรงผนัง
เราร่วมบุญนี้ก็
ผนังก็จะมี
ให้คุณโยมได้จารึก
รูปภาพที่ของ
ชื่อนามสกุลดวงชะตาเอาไว้เสมอไปของช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีเป็นช่วงพักผ่อน
กำเนิดของเจ้าชายสิทธัตถะ
โยมหลายท่านส่วนมากก็เดินทางมาจากทางภาคกลางซะส่วนใหญ่ ซึ่งมาบวชบำเรอและได้มาพักผ่อนในช่วง หน้าหนาวนะช่วงนี้อากาศเย็นเมื่อคืนก็อากาศเย็นตอนเช้าอากาศก็เย็นสบายแล้วขณะนี้ก็ได้รับเมตตาจิตจากคณะศรัทธาผู้มีบุญยิ่งขณะนี้เป็นกัลยาณมิตรนะโยมเนาะเมื่อกี้นี้ว่ามีรูปโอ่งมาก
วันนี้โชคดีมากที่
มีโอกาสมานมัสการกันที่นี้เนาะ
หลวงพ่อเจ้าอาวาส
ก็ฝากชื่อ
ท่านผูกข้อมือให้
นามสกุลเอาไว้ก็ได้ ก็ได้รับเมตตาจิตนะจากคณะครอบครัวของคุณโยมมาส่งมาสการที่ท่านกำลังปัก ต้นทางวัดเราไม่อนุญาตให้คุณโยมได้จุดธูปเทียนนะเพราะว่าจะเป็นมลภาวะเป็นมลพิษ ที่วนเวียนกันอยู่ด้านในนี้ แล้วก็จะอนุญาตให้คุณโยมจุด
ถ้าอยากเอา
ธูปเทียนเทียน จะเป็นเทียนก็ดีเทียนดวงชะตาก็ดีจะสิ้นปีแล้วโยมนะถ้าหากว่า เหลือ ไป
นี่ก็จะมีของที่ระลึก
ทางนอกไปทางในก็ โปรดระมัดระวัง ขับรถให้ปลอดภัยนะเพราะว่าช่วงปีใหม่รถเยอะนะ
จุดรับ อันนี้เสี่ยงทายซิมซ
รถเยอะยิ่งี ในเมืองรถจะติดนะเจริญพรนะคุณโยมได้สิ่งใด
ได้อะไรคะ ไม่มีขอเขาสิ
ที่ดินเขียนชื่อด้วย
เบอร์ยี่สิบสองอ๋อ เขาให้อ่านตรงนี้
มอบไปด้วย
<laughs> อันนี้ทางเดินมาด้านหลัง
ชื่อนามสกุล
เพิ่ง ได้บูรณะล่าสุดไป
ไปพูดนะจะได้ประกาศ
สวยงาม กุหลาบแดง นี่ อันนี้เหมือนกับว่าเพิ่งบูรณะใหม่หรือเปล่าคะ
เออเพิ่งบูรณะใหม่เพิ่งเสร็จเมื่อเดือนก่อน
เสร็จเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง เป็นพระธาตุทองคำเหรออาราดา
อ่าบนนั้นเป็นยอดทองคำ
นี่เป็นบูรณะใหม่นะ
ทองคำแท้ใช่ไหม
ยอดนั่นแหละยอดยอดข้างบนเออ
บนยอดนะคือทองคำแท้
ทองคำแท้
แม่นายจะเวียนไหมไม่ไม่เวียน
อ่า แล้วเขามีอะไรของพระพุทธเจ้านะ
พระเกศา
พระเกศเส้นผม
เส้นผม
เขานั่งไว้นี่ก็ได้เนาะนะเนาะ
พระเกศ พระเกศาของพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ นะคะ ก็คือเราก็จะเดินวนขวาสามรอบ เดินวนขวาทำไมวนขวาไปทางไหน
ไปไหว้ก่อนค่ะ
<laughs>
ไว้ก่อน
ต้องไป ไปจุดธูปไหว้ก่อนแล้วก็เดิน
ไหว้พระธาตุก่อนแล้วก็เดิน
ไหว้พระธาตุก่อนแล้วค่อยเดิน คำไหว้อยู่นี่นะคะ คำไหว้พระธาตุ พอไหว้เสร็จแล้วเราก็จะเดินวนสามรอบ เพื่อเป็น โอเค เดี๋ยวขอ ขอไหว้พระก่อนนะคะ เมื่อไหว้พระเสร็จแล้วเนี่ย
รอบๆก็จะมีที่
เราก็จะเดินวนขวา
ทำบุญ
ของรอบพระธาตุนะคะ แล้วระหว่างที่ทางเดินรอบเนี่ย เราก็จะ รอบๆก็จะมีให้ทำบุญ อ่า สะเดาะเคราะห์ทำบุญเนี่ยประจำ วันเกิด ก็เอาเหรียญใส่ในบาตรนี้นะคะ เรียงแถวอยู่ นะคะ ก็เดินวน ช่อแฮเป็นโบราณสถานอายุกว่าพันปี เจดีย์สีทองอลาม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นที่ว่าทำบุญนะคะ สะเดาะเคราะห์ หรือประจำปีเกิด ซึ่งจะจำลองพระธาตุประจำปีเกิดของแต่ละปี มาไว้ให้ท่านได้ทำบุญหยอดเหรียญลงไป ซึ่งพระธาตุช่อแฮนี้ก็จะเป็นของประจำปีเกิดปีเสือ เป็นเจดีย์ทองอร่ามทรงแปดเหลี่ยมนะคะ ย่อมุมไม้สิบสอง บุด้วยทอง ด้วยทองดอกบวบ ศิลปะแบบเชียงแสน ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาธาตุ และพระศอกซ้ายของพระพุทธเจ้า เนี่ยค่ะ ก็รอบๆก็จะมี ให้ท่านได้ทำบุญ และอันนี้ก็คือจะเขียน เขียนชื่อของท่านหรือคนที่ท่านรักท่านที่จะหรือผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยหรือเขียนทั้งตระกูลเลยก็ได้แล้วก็เอามา อ่าผ้านี้เขาก็จะเอาไปห่มพระองค์พระเจดีย์ ในงานในทุกปีเวลาเปลี่ยนตามงานเทศกาลเปลี่ยน ทำบุญเปลี่ยนผ้าที่จะ เอาไว้ห่ม พระเจดีย์นะคะ ก็ทำบุญกัน เนี่ยค่ะเจดีย์ทรงเหลี่ยมสวย อ่าแล้วคราวนี้นะตามตำนานเนี่ย คือ เขาก็จะเล่าขานกันสองตำนานว่าพระธาตุช่อแฮในพงในพระราชพงศาวดารว่าด้วยกรุงสุโขทัยนะคะว่าวัดพระธาตุช่อแฮสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราชหนึ่งแปดเจ็ดเก้าถึงหนึ่งแปดแปดหนึ่งโดยขุนลัวไอ้ก้อมสร้างเจดีย์เนี้ยมาในสถานที่ที่ปัจจุบันเนี้ยนะคะและได้นำพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากพระมหาธรรมราชาพระยาลิไทยเมื่อครั้งที่ยังเป็นพระมหาอุปราชครองเมืองศรีสัชนาลัยมาบรรจุไว้ใต้ฐานเจดีย์ส่วนอีกตำนานหนึ่งก็จะในสมัยพระเจ้า อาเรียบโลก ระบุว่าเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่เมืองพลเนี่ย หรือเมืองแพร่ในอดีตทรงประทับที่ที่สถานที่ตรงนี้ดอยโกศิยทชัคบรรพตอาจจะเรียกชื่อผิดหรือเปล่าก็ไม่หัวหน้า ชาวรั้วก็คือ ก็คือขุนรั้วไอ้ก้อมก็ได้มากราบสักการะและก็พระองค์ก็ได้แสดงปาฏิหาริย์และได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุพระเกศาธาตุเป็นที่ระลึกและรับสั่งว่าหลังจากพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วให้นำพระบรมสารีริกธาตุพระข้อศอกข้างซ้ายมาบรรจุไว้สถานที่แห่งนี้นะคะ ไหว้พระธาตุเสร็จก็จะต้องมาไหว้พระธาตุพระเจ้าทันใจเพราะพระเจ้าทันใจที่นี่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เออมาก่อน
ขออะไรก็ได้สำเร็จนะคะ
วามือวาเนาะ
เนี่ย พระเจ้าอันนี้คือด้านหลังก็เป็นที่ประทับของพระองค์พระเจ้าทันใจ อันนี้คือบทสวดของพระเจ้าทันใจ ด้านหลัง ก็มันจะมีซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มาไหว้ที่นี่ พระเจ้าทันใจ อันนี้คือพระองค์พระองค์เจ้าทันใจ นี่ด้านข้างเขาจะมีประตูด้านข้าง
แห่ขออนุโมทนาด้วยกับ
ด้านหลังเนี่ยคือวิธีแบบว่า
นาย กฤติกร
วิธีเสี่ยงทาย
ภูหิรัญของเขต
วางไม้เสี่ยงทายเคยเห็นที่ไหนไหมคะ
กรุงเทพมหานครถวายที่ดิน
ก็ก็คือนั่งคุกเข่าประนมมือทำจิตให้มีสมาธิแล้วก็นำไม้เนี่ย
จำนวนหนึ่งร้อยบาทโยมท่านไหนเมื่อสักครู่นี้โยมยกมือแล้วก็หยิบปฏิทินด้วยเนาะ
เสี่ยงทายเนี่ย ไม้เนี่ยค่ะ มาทาบกับแขนกลางให้เหยียดเลยนะกางจนสุดแขนทั้งสองข้างแล้วทำเครื่องหมายไว้
มีปฏิทินมอบให้กับบรรดาญาติโยมทุกท่านนะที่ ตั้งตั้งใจมาติดต่อคุณโยมได้ปฏิทินด้วยเมื่อสักครู่นี้นะ
แล้วนำไม้เสี่ยงทายเนี่ยมาอธิษฐานต่อหน้าพระเจ้าทันใจ ว่าสิ่งที่ตนประสงค์นั้นจะสำเร็จหรือไม่นะ
ขออนุโมทนาสาธุการกับคณะศรัทธาคุณโยม
หากสำเร็จนั้นเครื่องหมายนั้นจะยาวออกไป
คุณ
เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนำไม้เสี่ยงทาย
สอบหรือเปล่าเนาะ
มาวางอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้นะแจ้งก็ไป
เสร็จแล้วนำไม้เสี่ยงทายกลับไปไว้ที่เดิม
พร้อม
อธิษฐานไม่ใช่อ้อนวอนขอ แต่คือความตั้งใจมั่นที่จะทำให้สำเร็จ
นี้จากแปด
เพราะนั้นน่ะ ก็คือ จะทำสิ่งใดก็ขอให้ต้องตั้งใจทำ ไม่ใช่ว่าจะเชื่อ
เดอร์ อันนี้ก็ผมตามที่
พึ่ง พึ่งบารมีท่านซะอย่างเดียว
ก็ เป็นยอดที่พอใจเจริญพรเลยโยมเนาะเขียนชื่อไว้นะโยมนะ
ทุกสิ่ง ก็ต้องเกิดจากความตั้งใจทำของเราด้วยนะคะ
ตัวเล็กตัวน้อยนะที่ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาเขียนชื่อลงนะโยมนะ เขียนชื่อไว้นะครับ
นี่คนก็จะเข้าแถวรอ
ก็
ไหว้เสร็จแล้วก็จะเดินมาพาท่านไป เดินชมอีกด้านหนึ่งของพระธาตุ ซึ่งจะมี พระธาตุเนี่ย มีบันไดนาคโบราณภายในวัดพระธาตุช่อแฮอยู่สี่ด้านและบันไดสิงห์หนึ่งด้านรวมห้าบันได ซึ่งล้วนมีความยาวล่ะและจำนวนขั้นไม่เท่ากัน เจ้ากุมทันมีความเชื่อว่า
นาคที่เฝ้าบันไดกุมภัณฑ์ด้านทิศ
นาคที่เฝ้าตะวันออกของพระพุทธขององค์พระธาตุช่อแฮชอบหนีออกไปเล่นน้ำ ที่ลำน้ำแม่สายหมู่บ้านในเป็นประจำ ชาวบ้านจึงสร้างเจ้ากุมทันนั่งทับขดหางนาคไว้ เพื่อมิให้หนีไปเล่นน้ำอีก แล้วก็จะมีที่ทำบุญอยู่ด้านหลัง อีกสำหรับพระ พระราหูนะคะ แล้วก็ เดินต่อไปก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นบ่อน้ำโบราณธรรมชาติ ซึ่ง ทางวัดได้บูรณะขึ้นมาใหม่ทำการบูรณะขึ้นมาใหม่ ซึ่งชาวบ้านจะเชื่อว่าถ้าใครได้มาดื่มกินน้ำนี้แล้วจะช่วยรักษาโรคภัยให้หายเจ็บป่วยได้ แต่ด้วยในสภาวะปัจจุบัน เกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเขาก็แค่ได้ตักน้ำขึ้นมาแล้วก็เอามาพรม พรมที่ศีรษะเราที่หัวเราเนี่ยค่ะเพื่อเป็นสิริมงคล อวยพรแล้วก็ แล้วก็เอาเอารถแตะตามเนื้อตามตัวเพื่อให้ ตามตามความเชื่อของโบราณยังคงอยู่ ว่าจะมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะคะ ก็เป็นความเชื่อเนี่ยค่ะ ของโบของโบราณ บ่อน้ำนี่เขาก็จะบูรณะไว้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจของประชาชนชาวบ้านนะคะ ถ้าตักออกมาแล้วเนี่ย ถ้ายังเหลือก็เอาไว้รดน้ำต้นไม้ข้างๆ ต้นโพต้นไทร นะคะ แล้วก็ปิดฝา องค์พระธาตุเนี่ยจะมีงานประจำปีไหว้พระธาตุช่อแฮเนี่ยทุกปี ส่วนมากจะอยู่ประมาณเดือนสี่ ซึ่งอาจจะประมาณแรกของงานก็คือเริ่มวันที่เก้าค่ำเดือนหกเหนือเดือนสี่ของทุกปีอะค่ะ แล้วก็เป็นพระธาตุประจำปีขานของ ของคนที่เกิดปีขาลนะนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า เอาได้เขาตามความเชื่อว่าหากนำผ้าแพรสามสีไปถวาย จะทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มครองป้องกันศัตรูได้ ของสำหรับคนที่เกิดปีเสือนะคะ เมื่อกราบไหว้หลวงพ่อช่อแฮเสร็จแล้วเนี่ยทางลงด้านล่าง ก็จะไปกราบไหว้พระพุทธโลกนาถบพิตรและวิหารศิลปะล้านนาประยุกต์เป็นพระพุทธรูปปางพระนาคปรก ประดิษฐานอยู่ในวิหารศิลปะล้านนาประยุกต์ ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอย่างสวยงาม สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ผู้คนก็มากราบสักการะพระธาตุช่อแฮ ซึ่งเป็นพระธาตุช่อแฮเป็น พระอารามหลวงประจำจังหวัดแพร่ ซึ่งคนเกิดปีเสือต้องมากราบสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลและแก้เคล็ด ทุกคนจะต้อง ตะมากราบให้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไทยนายด้วยนะคะ